ครับ มาดู มอเตอร์รั่ว รั่วออก รั่วรั่วออกจากจาน จานบังคับซีลครับ ฝาครอบใบพัดทองเหลืองที่ตักน้ำครับ มันจะมีบ่าตรงนี้มันหมดไปหมดไป เราหาบ่าหา หาไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนใหม่ได้ครับเนี่ยตัวเนี้ยหามา มันจะมีอยู่ตาม ร้านของเก่าครับเศษเหล็ก เราไปซื้อมาเนี่ย ก็ประมาณกิโลละยี่สิบบาท ก็หกสิบบาทครับ ตรงตรงนี้มันหมดไปเนี่ยบาร์เนี่ยมันมันมันจะรั่วน้ำจะรั่วออกเนี่ย มันหมดมันหมดไปแล้วเนี่ย ตัวใหม่มันจะยังอยู่ครับอยู่เนี่ย จะเหลือเยอะ หาตัวใหม่มาเปลี่ยนได้ มันมันสวมลงไปไม่ลงครับไม่ลง มัน มันไม่มาก เราวัดดูของเก่าครับของเก่า ของเก่า วัดดู ของเก่านะ ของอยู่กับตัวมันเนี่ย ถ้าตัวใหม่ มันมันก็เหลือนิดหน่อย ประมาณสามมิลครับ สามมิลเราก็ ใช้หินเจียครับหินเจีย ปาดออก แล้วก็มาสวมดูครับ สวมดูเอายางออกก่อนยางรองอ่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งก็ยังยังนิดหน่อยครับ เนี่ยยังเหลืออีกนิดหน่อย เอาใหม่ เหลือนิดหน่อยก็เอาใหม่ เราทำเอง ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองก็ลองดูอีก ผ่านครับ เป็นอันว่าผ่าน ผ่านแล้ว ผ่าน ใส่น็อตครับน็อต น็อตเก่าอะตัวเก่าอะ มันจะเป็นเบอร์สิบและเบอร์แปด สอง สองเบอร์เหรอครับ สองเบอร์น็อตอะ อ้าวลืมใส่ยาง ลืมใส่ซีล ยางโอลิงเขาเรียกยางโอลิง เดี๋ยวยางก็ใส่ใหม่จะได้รู้ เนี่ย สวมลงไป ที่ ที่เจียออก โดนหินเจีย สีขาวครับ น็อตครับ เตรียมไว้ ซ่อมใช้เองบ้าง ขายบ้างครับ ถ้า คนมากก็จะทิ้งครับ ก็ไม่รู้ เราก็เอามาทำ เราเก็บมาทำได้ ก็จะทิ้งส่วนใหญ่ จะซื้อใหม่ คนมีเงินหน่อยเขาจะไม่ซ่อม เบอร์สิบ น็อตเบอร์สิบครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จครับ บางคนก็ว่าซีลรั่ว มันไม่ใช่ครับ เปลี่ยนซีลก็ไม่หาย เพราะว่ามันรั่วออกจากที่นี่ครับ ออกจากที่นี่ เปลี่ยนใหม่มันก็หาย ใช้ได้อีก หกเจ็ด ปี ก็เหมือนเดิมครับ เนี่ย เสร็จแล้วครับ